มาในซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองให้ทุกๆท่านนะคะได้รับชมกันเพื่อนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ
จัดงาน การกุศลครั้งนี้เป็นครั้งที่สองต่อเนื่องนะครับ
เที่ยวต่างชาตินะคะแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศภาคตะวันออกเราด้วยนะคะนักวิ่งทุกท่านนะคะจะได้ชมความสวยงามของสวนดอกไม้
ชาสภากาชาดไทยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเพื่อสมทบทุนซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ก่อสร้างโครงสร้างพลังงานขนาดใหญ่ทั้ง onshore และ offshore ให้แก่บริษัทชั้นนำในโลกอุตสาหกรรมชนสังคมและสิ่งแวดล้อม นะครับ ทางบริษัทมุ่งมั่นยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจโดยงานที่มีความประสงค์จัดงานวิ่งการกุศลครั้งนี้เป็นต่อเนื่องเป็นครั้งที่สามนะครับเป็นการซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในภาคตะวันออก เกิดการสร้างงานสร้างราย
กิจการ จัดการวิ่งกุศลในครั้งนี้ ให้เป็นไปตามวัตถุสวย ช่วยผู้ป่วยมะเร็ง ซึ่งได้จัดต่อเนื่องมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ซึ่งโดยตัวโรคมะเร็งมีผลกระทบทั้งกับตัวผู้ป่วยเอง แล้วก็ครอบครัว กิจกรรมวิ่งในวันนี้ที่จะ
รวมถึงห้องประชุมนี้ด้วยก็เป็นห้องประชุมใหม่นะคะเมื่อกี้ทางทีมงานแอร์กระซิบว่าห้องประชุมนี้ใหม่มากๆเลยเหมือนว่าเราเอ่อ
กระจายข่าวเพื่อส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเราไล่เป็นสเกลเล็กต่อรายวันครับ เสียชีวิต ประมาณ สามหมื่น รายต่อวันต่อวัน ประมาณ เกือบ สามร้อย คนต่อวันนะครับ เห็นไหมครับทุกท่านครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่
แล้วนะคะก็คงต้องขอบคุณในนามของเอ่อที่มีคนในครอบครัวเป็นผู้ได้รับประโยชน์แน่นอนนะคะจากการที่ ได้ มีการจัดกิจกรรมการกุศลเช่นนี้ ต้องเรียนว่า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเชิญมาเป็นส่วนหนึ่งในการแถลงข่าวกิจกรรม
ล็อก calendar กันไว้เลยนะคะล็อก calendar กันไว้เลยวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ
กล้องภาพแล้วนะคะยังตัดเป็นยิ้มนะคะ ในครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองนะคะเป็นอย่างดีมากๆจนเราได้ประสบความสำเร็จ แต่ว่าตอนนั้นเป็นเป็นช่วงโควิดด้วยนะคะแล้วคนก็ยังไม่ ไม่มีสถานที่จัดงานวิ่งเยอะๆเนาะ
ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วมงานนะครับการจัดการในครั้งนี้เนี่ยก็มีวัตถุประสงค์หลักๆเลยคือเราต้องการช่วยเหลือ ทางด้านสุขภาพนะครับกับทางโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาแล้วก็ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้มีสุขภาพมีส่วนร่วม ในการพัฒนาสังคมสุขภาพที่สาธารณสุขเราที่ดีขึ้นนะครับทางบริษัทก็เลยจัดงานวิ่งการกุศลปีนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ ความตั้งใจจริงๆเนี่ยก็คืออย่างที่เรียนก็คือเพื่อ พัฒนาและสนับสนุนโรงพยาบาลเพื่อที่โรงพยาบาลจะได้มี resource ไป support ประชาชนต่อนะครับ ก็เลยอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับให้มาร่วมงานวิ่งนะครับรายได้ทุกอย่างนะครับเมื่อหักค่าใช้จ่ายทางบริษัทเนี่ยจะ ขอมอบให้ทางโรงพยาบาลนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับปีนี้ก็เป็นครั้งที่สามแล้วก็หวังว่าจะ มีคนมาร่วมเยอะๆนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีแล้วก็โปรโมท เพื่อให้โปรโมท awareness เกี่ยวกับโรคมะเร็ง สำหรับงานวิ่งนะครับจัดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า ผมก็อยากให้ฝากให้คนที่มาร่วมงานนะครับ ในปีก่อนๆและคนประชาชนทั้งหลายนะครับขอให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับอันนี้เป็นงานการกุศลนะครับที่ดีพัฒนาชุมชนพัฒนาสาธารณสุข สนับสนุนโรงพยาบาลซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับเราเองก็อยากจะเป็นส่วนร่วมฉะนั้นเราก็เลยพยายามจัดตั้งมาขอให้ ทุกท่านที่ซื้อบัตรนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมกันทำงานการกุศลด้วยกันนะครับขอให้มาร่วมงานวิ่งแล้วเราก็หวังว่างานวิ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นขอบคุณครับ
สาม สอง หนึ่ง ไปเลย